ดังสาย โลหิตเดียว ยึดเหนี่ยวด้วยพระเกี่ยวชมพูสดสี
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น เดิมชื่อโรงเรียนดอนหันวิทยายน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนท่าพระวิทยายน และในวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เข้าร่วมเป็นโรงเรียนในเครือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่นในปัจจุบัน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แบบสหศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จัดเป็นโรงเรียนในลำดับที่ สิบสอง ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ปัจจุบันมีนายพลสันพิมพ์ภักดี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเก้า คน มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยหกสิบห้า คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพด้านวิชาการและคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บนพื้นฐานของความเป็นไทย สู่มาตรฐานสากล อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้ม ไหว้ ทายทัก รักสถาบัน เอกลักษณ์ของโรงเรียน สถาบันสู่ความเป็นเลิศ ค่านิยมองค์กร ลูกพระเกี้ยวต้องเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เนื่องจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น เป็นโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ จึงได้รับพระบรมราชานุญาต ให้ใช้พระเกี้ยวน้อย เป็นตราสัญลักษณ์ประจำสถาบัน เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การพัฒนาโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ทั้งด้านวิชาการและคุณธรรม นำโดยผู้อำนวยการพลสันพิมพ์ภักดี และรองผู้อำนวยการนายภูนสุขเหลี่ยมสิงขร ซึ่งเป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล อีกทั้งการเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ที่มีโครงการดีๆมากมาย เป็นพลวัตขับเคลื่อนให้ทุกโรงเรียนในเครือสามารถพัฒนาเพื่อก้าวสู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพที่เท่าเทียมกัน โดยมีโครงการที่ครอบคลุมทั้งสามด้านดังนี้ ด้านการบริหาร โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาและร่วมพัฒนาโรงเรียนในเครือ โครงการศึกษาดูงานโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการทั้งในและต่างประเทศ โครงการข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แปด กลุ่มสาระ โครงการจัดการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที และโครงการสัมมนาฝ่ายบริหารและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนในเครือเตรียมพัฒน์ ด้านบุคลากรครู อาทิ โครงการเตรียมพัฒน์รักองค์กร โครงการพัฒนาบุคลากรโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสู่ความเป็นเลิศ ด้านผู้เรียน อาทิ โครงการส่งเสริมศักยภาพผู้นำนักเรียน โครงการนิทรรศการโอคอปและโอซอป โครงการปันน้ำใจสานสายใยเครือเตรียมพัฒน์ และโครงการส่งเสริมโอกาสแลกเปลี่ยนที่เรียน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น ได้รับกำลังใจ ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนด้านวิชาการจากทุกภาคีเครือข่าย ทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า สหวิทยาเขตกัลยาณมิตร โรงเรียนพี่น้องในเครือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และผู้ปกครอง จนสามารถส่งเสริมศักยภาพลูกพระเกี้ยวทุกคน ทั้งด้านคุณธรรม จริยธรรม และด้านวิชาการ สู่ความเป็นเลิศ เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป